มาสิให้มาเบิ่งคลิปวิดีโอก่อนแก้วก่อนคำน้อยพ่อให้หายคิดฮอด อันนี้ก็สิเป็นกิจกรรมที่คุณครูพาบรรดาเพื่อนๆกับเพิ่นเฮ็ดอยู่โรงเรียนก้อนแก้วก้อนคำน้อยเพิ่นหาวด้องๆม่วนว่าซั่นแต่ว่าฉันสิพาพวกเธอมาโฟกัสโฟกัสหยังวะติมื้อนี้มันเป็นมื้อที่นักเรียนในห้องเขาใส่ชุดพละโอ้บ่แม่นเอาใหม่ชุดพละเบิ่งอีน้อยๆก้อนแก้วก้อนคำฉันดูเยงใส่ชุดนักเรียนมาผู้เดียวบ่แม่นหยังดอกยาเบิ่งวันผิดก็เลยลืมซักชุดให้หลานก็เลยได้ใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนนี่ล่ะนี่ล่ะบ่ต้องสืบบ่ต้องบอกเลยว่าลูกไผลูกดุจจ๋าพาแซบคักๆเฮ็ดอีหยังนี่บ่เคยคือหมู่บ่เคยคือบ้านคือเมียงเขาจักเที่ย <laughs> เฮ็ดอีหยังนี่โอ้ยมักต่างบ้านต่างเมืองเขาก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเป็นจุดเด่นเด้แต่สถานการณ์กับเหตุการณ์มันพาไปมันก็เลยได้เฮ็ดอีหยังบ่คือบ้านคือเมียงเขานั่นเด้ <laughs> กะเธอละเบิ่งในเปียงรูปแต่สมัยเรียนฉันขนาดท่านั่งยังนั่งบ่คือหมู่ละเบิ่งท่านั่งคนอื่นเขานั่งตรงเที่ยงทีลี่อยู่ละเบิ่งเจ้าของเอียงข้างแลงๆ <laughs> จากนั้นก็ตัดภาพมายามมื้อเช้าของวันทำงานฉันก็ตื่นมาแต่ตีห้าคือเก่าก็มาหาหุงข้าวหุงปลาไว้มื้อนี้ก่อนแก้วก่อนค่ำนั่นก็เข้ากะเลิกแปดโมงส่วนฉันก็สิไปหาเปิดหาไงคลังสมบัติคือเก่าก็ไปได้เนื้อหมูชิ้นพันปีก็ออกมาละลายไว้จากนั้นก็ไปหาล้างผักย่างต่างหญ้าผักที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิเป็นผักคะน้าเพราะว่าหยังว่าติก้อนแก้วก้อนคำนางไล่มาบอกฉันตั้งแต่สี่ทุ่มมื้อคืนพุ่นละฉันอยากกินคะน้าหมูกรอบอุ้ยสูจักหมูกรอบอยู่ทางโคกทีบใดดอกตีห้าสิหามาแต่ใส่มาผัดให้กินเอาก็กินคะน้าหมูชิ้นไปแทนแล้วกันกินหมูชิ้นยำให้มันเหนียวๆก็ทำทาระลึกไปว่ามันเป็นหมูกรอบก็แล้วกันเนาะ <laughs> เอฟซีตาดีหลายคนก็สิท้วงเล็บฉันแม่นบ่ยายเจ้าคือบ่ล้างออกดีๆเจ้าคือปล่อยไว้กระลืดกระลาดแบบนั้นบ่หญิงคันสิล้างออกมันก็ล้างออกได้อยู่แต่ว่าฉันย้านบอกเธอบ่ท้วงฉันฉันมักเฮ็ดอีหยังให้คนได้ท้วงได้ว่าตัว <laughs> บอกแล้วคันเฮ็ดดีๆงามๆคือบ้านคือเมียงว่ามันช่องฉันดอกมักเฮ็ดอีหยังให้คนได้ท้วงแต่ขนาดลงคลิปก็ลงลัดหน้าลัดหลังข้ามเวลาทะลุมิติอยู่ติ <laughs> พอแต่เฮาหั่นเฮาซอยผักคะน้าเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาหมูพันปีที่เฮาละลายไว้นั่นล่ะมาทำการซอยกันหั่นไว้แต่ว่าก่อนอื่นก็บอกแล้วก่อนแก้วก่อนคำกินต้องกินอย่างเดียวบ่ได้ก็ขอว่าเขาเป็นคนง่ายๆเฮาก็สิมาทำการทอดไข่ไว้ถ้าเขานำไข่ก็อย่าทอดหลายทอดหน่วยเดียวก็พอมันเปียง <laughs> บางคนก็สิมาถามมาว่าให้ฉันเนาะยายเสียงเจ้านี่คือไปก่อนอายุแล้วหน้าตากับอายุเจ้านี่ก็ยังบ่ทันได้หลายปานใดแต่ว่าเสียงนี่คือคนอายุห้าสิบเลยหญิงเอาไม่เบิ่งดีๆก่อนนะฉันสิบอกเธอเบิ่งหน้าฉันใหม่อย่าว่าหน้าฉันบ่ทันได้เฒ่าเถาะหน้าฉันเฒ่าแล้วเด้นี่ตอนนี้หนังหน้าฉันน่ะบ่แม่นคนอายุหกสิบห้าแล้วบอกพวกเธอเบิ่งดีๆ <laughs> เอาสูก็อย่าเฮ็ดให้เสียงมันแหลมๆดัดเสียงแอบเสียงให้มันน้อยๆอยู่ดอกแต่ว่าพอตาฟังแล้วมันเป็นแปลกๆมันยังเป็นตาย้านกว่านี้ <laughs> พอตาทอดไข่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกกับกระเทียมลงไปตำตำบักพริกกับกระเทียมแหลกแล้วเฮาก็เอาลงไปเจียวในกระทะที่เฮาค้างน้ำมันไว้เอาไหมลงไปเจียวในกระทะที่เฮาใส่น้ำมันค้างแก๊สไว้หลังจากเจียวบักพริกกับกระเทียมจนเหลืองหอมแล้วเฮาก็สิใส่หมูของเฮาลงไปคนจักหน่อยพอแต่หมูมันเปลี่ยนสีแล้วก็มาทำการปรุงรสบัดนี้ฉันก็สิใส่น้ำตาลใส่รสดีค่ะบ่ได้เลยก็คือผงนัวแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวเสร็จแล้วก็ทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันจากนั้นเฮาก็สิเอาคะน้าที่เฮาหั่นไว้นั่นล่ะใส่ลงไปแม้คะน้ากำละสิบบาทคือได้หลายแต่สูเต็มกระทะอะยะแล้วมันสิคนได้บ่ล่ะฮึๆจากนั้นก็ตามด้วยน้ำล้างโคกจากนั้นเฮาก็สิทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันแต่ก็อย่าคนแห้งเด้อล่ะผักคะน้ามันสิโป่งมันสิเหี่ยสเต็ปคนขี้ถี่จังเฮานี่แซ่ผักล้นผักเหี่ยแม่นแต่ตอนเดียวก็บ่ได้แม่นล้นเฮาก็หยิบขึ้นมาใส่คือเก่าบัดติฮึๆพอแต่คนผักจนยุบแล้วเฮาก็สิตบท้ายด้วยซอสหอยนางรมค่ะซอสหอยนางรมก็เหมือนเดิมใส่สุดท้ายใส่ตบท้ายถามว่ามีสูตรหยังบ่ฮึใส่เพราะความอยากใส่ซื่อๆแต่ว่าก็แซ่บเด้ล่ะแต่ว่าคันบ่แซ่บก็เค็มเท่านั้นล่ะ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็ทำการปิดแก๊สไว้เสร็จแล้วก็ทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันอีกรอบก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะผัดคะน้าใส่หมูกรอบอันที่ว่าหมูกรอบนี่ก็บอกก่อนแก้วก่อนคำมโนเอาเพราะมันเป็นหมูชิ้น กับข้าวของคนออกกะแปดโมงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนเฮาก็เตรียมตัวแต่งตัวไปเฮ็ดงานตอนเช้าคือเก่า ไปแล้วเด้อหญิง ฉันไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ ฝากเบิ่งแนวกินให้ก้อนแก้วก้อนคำนำเฝ้าไว้ คันแมงวันมาตอมก็ปัดไว้ท่านำ <laughs> เพราะว่า เอฟ ซี หลายคนก็สิว่าเนาะ บ่งมแนวกินไว้ท่าก้อนแก้วก้อนคำแน่ แมงวันสิลงเด้ หญิง ฉันก็ทำท่าถ่ายแบบนี้ พวกเธอเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ เสร็จแล้วฉันก็กลับมางมไว้คือเก่า เพราะว่าหยังว่าติ ฉันต้องกลับมาเอาโทรศัพท์แหม <laughs> แนวกินที่เฮาผัดไว้ท่าก้อนแก้วก้อนคำ เฮาก็สิห่อมากินโรงงานพร้อม เฮาก็สิห่อมาสู่เพื่อนๆอยู่โรงงานกินนำ เอฟ ซี มื้อนี้ก็สิถามฉันเนาะ ยาย มื้อนี้เจ้าคือใจดีใส่หมูหลายตอนแท้ เพราะว่าปกติเจ้าใส่เทื่อละสามตอน หญิง เอาจริงๆ ฉันก็ลืมคาว ฉันพลั้งมือแหม <laughs> หลังจากพากันนั่งกินข้าวเช้าอยู่โรงอาหารเรียบร้อยแล้ว ก็สิพากันย่างรวยๆ เตรียมตัวเข้าแผนกไผแผนกมัน ก็สิพากันเตรียมตัวไปมีตติ้งเข้างานแปดโมงนั่นแหละหญิง แต่ว่าส่วนสิย่างไปฮอดแผนกไผแผนกมันนี่หญิงเอ้ย ย่างเซินเว้านัวหัวม่วนเว้ากันฝอยกันอยู่ว่าซั่น ถามว่าผู้ใดเว้าหลายเว้าดูกว่าหมู่ว่าติ ก็สิบ่แม่นไผดอก ก็อีย่างแงบๆ ส่ายดากอยู่นี่ล่ะ <laughs>